And it's Scholes. Now it's Messi. Rashford. Rashford! Oh, what a hit! What a hit! About as smooth as it gets.
โอเค สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง TheGamepes นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวแผนใหม่ของทีมชาติเยอรมันนะครับ โยอาคิมเลิฟนะครับ เป็นแผนสี่ เอ้ย แผน ห้า สอง สอง หนึ่ง นะครับ ห้า สอง สอง หนึ่ง นะครับ แผนใหม่นะครับ หลังห้านะครับ มีหน้าเป้าตัวเดียวนะครับ มี เอ เอ็ม เอฟ สองตัวครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูแท็กติกโค้ชนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับ Management Skill อยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ยังผมยังไม่เพิ่มนะครับ ให้มาถือว่าเยอะนะครับ แปดร้อยเจ็ดสิบ เลยครับ อันนี้ Offensive ครับ อันนี้ Defensive ครับ แท็กติกครับ แท็กติกก็อันแรกครับ Position Game ครับ ต่อบอลสั้นขึ้นไปนะครับ ครองบอลต่อบอลสั้นขึ้นไป อันที่สอง Short Pass ครับ เป็นต่อบอลสั้นนะครับ Short Pass เป็นต่อบอลสั้นนะครับ อันที่สาม Center นะครับ บุกจากตรงกลางนะครับ อันที่สี่ Flexible นะครับ เป็นการยืดหยุ่นของตรงกลางนะครับ เป็นการยืดหยุ่นนะครับ นักนักเตะไม่ยืนตำแหน่งนะครับ เป็นการยืดหยุ่นนะครับ ซี เอ็ม เอฟ ดี เอ็ม เอฟ จะเป็นการยืดยืดยืดหยุ่นนะครับ ตัวต่อไปนะครับ Y ครับ คือการโจมตีด้านเอ้ยการป้องป้องกันด้านข้างนะครับ Y ครับ ตัวสุดท้ายครับ Conservative ครับ เป็นการคุมโซนนะครับ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ Defensive ก็เหมือนกันนะครับ แผนใหม่ของโค้ชทีมชาติเยอรมันนะครับ โยอาคิมเลิฟนะครับ ผมขายแผนเก่าได้มานะครับ โอเคครับ แนวนักเตะผมก็มีประมาณนี้นะครับ นี่ตัวสำรองครับ หลังห้านะครับ หน้าเป้ามีตัวเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าจะเล่นเข้ามือหรือเปล่าครับ ก็ต้องพึ่งพา มันไม่ใช่ปีกนะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ เอ็ม เอฟ มันจะเติมช้านะครับ เราต้องพึ่งพากองหน้าตัวเดียวเลยครับ และฟอร์ดครับ ต้องมีความเร็วนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลองเล่นกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เหมือนมันจะเหมือนแตกต่างกับแผนเก่าเลยไหมครับ แผนเก่าก็จะเป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับ มี เอ เอ็ม เอฟ ตัวหนึ่งครับ มีปีกด้านข้างนะครับ มีกองกองหน้าตัวเดียวเหมือนกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองเล่นกันเลยนะครับ โอเคครับมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นฮอสโคมาเล่น ซี เอ็ม เอฟ นะครับ ผมจะทำเกมรุก ผมจะไม่ตั้ง วี เอ อาร์ เป็น ดี เอ็ม เอฟ นะครับ ผมจะทำเกมรุกเต็มที่เลยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเกมรับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ฮอสโคยืนกลางกับเจอราร์ดนะครับ ดูทีมเขาแผน เอ เอ็ม เอฟ สอง ตัวแต่ของเขาเป็นหน้าเป้าสองคนนะครับ
Warm hello in every sense of the word.
เป็นหน้าเป้าสองตัวนะครับ
The sun is out and football has
โอเคครับ เดี๋ยวมา เริ่มเกมกันเลยครับ
a special place on this most idyllic of days. A fixture ahead of it started.
จังหวะนี้ครับ บอลอยู่ที่มารินี่ครับมาที่คาฟูครับ
Cannot wait that lies
เจอราร์ด เมสซี่ เมสซี่ต่อมาให้แรชฟอร์ดครับ
place simply a monument to the game.
แบ็คแฮม แบ็ค แฮมแทงให้มาคัสแรชฟอร์ดแคมเบลได้ได้ไหม
So much prestige, so much
แรชฟอร์ดเบียดแล้วยิงเข้าแล้วครับ หนึ่งศูนย์ นาทีที่เจ็ดนะครับ มาคัสแรชฟอร์ดครับ
Earn their reputations precisely the reason we've just seen.
แคมเบลที่ว่าแน่ๆนะครับ เอามาคัสแรชฟอร์ด ไม่อยู่แล้วครับ
They have a habit of making their presence felt, and here we are, early stages.
เมื่อกี้ครับ เนี่ยครับ มันต้องพึ่งพามาคัสแรชฟอร์ดอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า เอ เอ็ม เอฟ มันเติมช้านะครับ
That really is quite fabulous. All his own doing.
จังหวะนี้ครับ
Rashford showed real composure.
เกมรับ หลุดครับลูกนี้
Tries a shot!
ปีเตอร์เช็ค super save ครับ
Will simply have to tip his hat to the keeper here because that was a magnificent save.
แบ็คแฮม ที่คาฟู ครับ แบ็คแฮม
A heavy challenge.
จังหวะนี้ไม่ได้นะครับ บอลที่เจอราร์ดครับ คาฟู มาที่เมสซี่ เมสซี่
It's Messi.
ให้แรชฟอร์ดแรชฟอร์ดพลิกแรชฟอร์ดแรชฟอร์ด
And he's away. It's Rashford!
อือหื อ อ้าว
That does look a foul. Referee's given a free kick.
ฟาว เปล่าครับ อืม อลองโซ่ไปฟาว
The ref's been lenient here.
มาคัสแรชฟอร์ดนะครับเมื่อกี้
Doubt he'll get too many more chances. Peter, the keeper knows that even if his ball is perfect, it doesn't serve as any guarantee here.
คือจังหวะ จังหวะนี้ผมจะ ยิงเสาแรกนะครับ พอดีมันสะดุดนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันมันสะดุดมันก็เลยปัดไปทางฝั่งนู้นนะครับ
Messi, real Oh, he's pulled off a fine save.
เสียดายมาก ครับใกล้ๆแบบนี้
Absolutely terrific, terrific reflexes, goalkeeping at its very best.
เตะมุมครับ แบ็คแฮม ปัดโค้งเข้าไปครับ ฟานดัน เอ้ย ฟานไดไม่ได้ครับ เจอราร์ด เจอราร์ด บอลอยู่ที่เจอราร์ดนะครับ แบ็คแฮมจะโยนครับ ไม่ผ่าน
Coming.
บอลอยู่ที่คาร์ลอส คาร์ลอสมาที่มาคัสแรชฟอร์ด
Scholes.
ฮอส โค
Now it's Messi.
ต่อโดยเมสซี่แทงให้มาคัสแรชฟอร์ด จังหวะลูกนี้ยิง ติด skill ด้วยครับ
What a hit! What a hit!
ลูกนี้ติด skill
Smooth as it gets.
ลูกพุ่งนะครับ เมื่อกี้เนี่ย
They're at it again in double quick time.
ลูกมุด เนี่ยครับ มันต้องพึ่งพา
Thinking about that,
แรชฟอร์ดอย่างเดียวเลยครับ
perfected that on the
ต้องให้ เอ เอ็ม เอฟ สอง ตัวแทงให้แรชฟอร์ดครับ
ball from back to front.
มันจะแตกต่างกับแผน แผนเก่านะครับ แผนเก่าจะมีปีกแล้วมัน
Very well drilled.
มันลูกเล่นเยอะกว่านะครับ
Manchester United take a two-goal lead.
จังหวะนี้แบ็คแฮม
Should be comfortable from here on in.
ฉกบอลไม่ ได้ครับแรชฟอร์ดจะ
It's
ยิง โอลิเวอร์คานเซฟได้ครับ
Can't be expected to deliver Anything better than that. This is heroic keeping.
ยังไง ท่านเพื่อนๆผมแนะนำไม่ต้อง เอ่อเล่นแผนเก่าดีกว่า ครับแผนนี้มัน
That's not the ball he wanted. He's got away.
มันลูกเล่นไม่เยอะครับ
Beckham with gets up to head it.
แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ส่วนตัวผม
Turn it in.
เล่นแล้วมัน
I have to commend the weak but I have to condemn the defending.
ยังไงอ่ะ มัน พึ่งพากองหน้า
They've got to stop the cross.
เยอะเกินไปครับ มัน ส่งให้แรชฟอร์ดแล้วก็แรชฟอร์ดต้องคืน เอ เอ็ม เอฟ นะครับ พลิกก็ไม่ได้ครับ แล้วแต่ชอบเลยครับ ผม
Messi is there, and he can get that clear.
เอาตรง ผมไม่ถนัด เลยอะ
Shapes to shoot!
โอ้โหจังหวะนี้มารินี่แบ็ค
Really well taken goal.
หักไปยิงครับ ยิงแรงมากครับ มารินี่
On the cusp of half-time,
เซนเตอร์แบ็คนะครับเนี่ย
he delivers with perfect timing. Perhaps deserves a little bit of sympathy here because that's a goalkeeper's nightmare.
ลูกนี้ไม่โทษ ไม่โทษนะครับ ลูกนี้ไม่โทษไอ้
It's, it's clear that the keeper was unsighted by his defence.
กองหลังนะ ครับลูกนี้มันลูกเตะ มุม
By the time he picked up the flight of that, it was too late.
เคลียร์ครับ
We have got ourselves a game here. I think they can sense a comeback here, and so can this crowd.
แรชฟอร์ดได้ไหมลูกนี้
It's all systems go now.
จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้หลุดไหม
Owen.
โอ้โห ปูโยเอาอยู่ครับ ปูโยดักบอลได้ครับ โอเคครับ หมด เวลาครึ่งแรกไปแล้วครับ
Half-time whistle. Oh, well, it certainly would be in keeping.
สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ
Manchester United head into the half-time break with a narrow advantage.
แต่มาเริ่มเกมครึ่งหลังกันเลยนะครับ
It is two one.
ถ้าเพื่อนอยากได้ก็ไปขายแผนเก่านะครับ แต่แต่ผมแนะนำให้เล่นแผนเก่าดีแล้ว ครับ
Oh, that is asking for trouble.
อืมจังหวะนี้ผม
Going for goal!
ช้าเองนะครับ ฟันได
And yes, it's there!
ผมบังคับไม่ดีเองนะครับไม่ไม่โทษแผนนะครับ
Manchester United are back on level terms.
ผม ส่ง ช้าเกินไปนะครับ
An act of charity gratefully received. We have ourselves a real game here.
ดูจังหวะนี้ ครับ มอรินี่
Yeah, it's a very good contest with two very good sides with such great individual talent on show.
มา คัตและฟอร์ด โอ้โห ยิงไม่ได้ครับ บอลมัน เร็วเกินไปครับ
It could go either way.
เจอราร์ดครับ
Gerrard
มาที่เห็นไหมเนี่ยผมจะให้แรชฟอร์ดพิงแล้วก็แรชฟอร์ดจะวิ่งครับ
hoists it forward.
แรชฟอร์ดส่งคืนเมสซี่ครับลูกนี้สามประตูต่อสอง
Oh, shooting chance! Goal! Manchester United!
เราต้องส่งให้แรชฟอร์ดแรชฟอร์ดก็ส่งคืนไม่แบ็คแฮมก็เมสซี่ครับเอ
Back in front. Manchester United are really pouncing on any stray passes in midfield.
เอ็ม เอฟสองตัว แล้วให้เมสซี่แทง แรชฟอร์ดก็วิ่งครับ
We're talking seconds from interception to the back of the net.
เนี่ยก็มีประมาณนี้ครับ
It's counter-attacking.
ถ้าเป็นแผน
Take a two-goal lead and are looking good for a win.
แผน เก่าแล้วเรา เราให้แรชฟอร์ดฉีกออกข้างได้ครับแล้วตัวตัวปีกเข้าไปยิง
Well, it's been a, an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look.
ได้ อันนี้มัน พึ่งพาแรชฟอร์ดเกินไปอ่ะลูกนี้หักซ้ายโอเว่น
And the shots!
ครับ
And in it goes!
หักเท้าซ้ายยิงครับ
And they are dragging it back!
ตีตื้นขึ้นมาครับสามประตู ต่อสี่นะครับ
Game on again! Manchester United are looking strong on the break.
สามประตูต่อสี่นะครับ
Winning the ball in midfield is one thing, but it's
นาที ที่แปดสิบ สี่นะครับใกล้จะหมดเวลาแล้ว ครับ ลูกนี้ครับ
clever use of counter-attacking. That's the real highlight.
เมสซี่ เนี่ยเห็นไหมครับ มาที่เจอราร์ดเจอราร์ดแทงให้มาคัตแรชฟอร์ดยิง
Real chance! Oh, taken with style!
ยิงนี่สะใจมากครับ ลูกนี้
And surely that clinches it!
ห้าประตูต่อสามครับ
There really is no way back now!
ยิงกันเยอะครับ ยิงกันแปดลูกครับ
Give your thoughts.
ผมยิง ห้าเขายิงสามนะ
Rashford is the obvious danger man here, and yet he was afforded way too much freedom.
ครับ ยังไงก็อยากได้ก็
I think he was Gifted that goal. His reputation should have been warning enough though.
ก็ไปขายแผน เก่าก่อนนะครับ เราก็ต้องรออัปเดต สองสาม วันนะครับ มันจะ
How many more does he want?
มาให้ซื้อนะครับ นี่ครับ แทงครับ
Two up and very little time left.
แรชฟ อร์ดยิงคนเดียวเลยครับห้าลูก
He's had a shot!
โอ้โหลูกนี้หักออกเกินไป
Big relief, it just needed better contact.
เอ็ม เอฟ สองตัวแบ็คแฮมกับเมสซี่ไม่มีโอกาสยิงนะครับ ต้องแทงให้แรชฟอร์ดอย่างเดียวครับ ถ้าแผนมีปีกมันจะ แล้วก็ให้
Poorly directed kick from the keeper, he's given it away.
ปีกช่วย ประคอง เอ้ยช่วยยิงครับ
That'll be a throw.
โอเคครับ มันใกล้จะหมดเวลาแล้วครับ ไอ้มาที่แบ็คแฮมครับ
Beckham.
เมสซี่ เนี่ย แทงอย่าง เดียว ครับ
He's made sure that that won't get through.
แทงให้กองหน้าวิ่ง วิ่งตัดกองหลัง
And the referee brings it to a close.
ของเขาอย่างเดียวครับ
Manchester United will be very happy with a job well done.
โอเคครับหมดเวลาไปแล้วครับ
Efficient win,
สามประตูต่อห้าแล้วครับ
because the players simply did enough. What are your thoughts on today's game then, Jim?
แรชฟอร์ดยิงไป ห้าลูกแล้วครับ
Yeah, looking back on this, the early goal had a big influence on what unfolded and allowed them to dictate with comfort.
เอ็มเอฟ สอง ตัวไม่ได้ยิง โอเคครับมีคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ